นี่อยู่กับ RoV ครับ ผมโชว์ฝีมือคนนะว่าผมเก่งขนาดไหน เออ หยานเป็นตัวที่ผมแบบเล่นเก่งสุดแล้วครับ เอ้ย หยานอยู่ไหนวะ อ๋อ เฮ้ย หยานหายเลย เอา หยานกูหาย เอา หยานกูหาย เอา โอ้ อยู่นี่ เฮ้ย เฮ้ย ไอ้เหี้ย คนจริงๆ หยานผมแม่งโล่ทอง เฮ้ย มันกลายเป็นโล่นี้ได้วะ โอ้ย สัตว์เอ้ย แม่ง
Dance beneath my brush.
โอ้ GM แม่ง โอ้โห รีโล่ให้กูเหลือโล่เท่านี้ ปกติหยานผมไม่ส้มนะครับ ผมบอกแค่นั้นแหละ เออ ผมเก่งสุดแล้วหยานอะ ผมไม่มาโชว์ฝีมือคนนะ ผมเก่งขนาดไหนครับ มาเริ่มกันเลยนะ เฮ้ย เดี๋ยว กดแรงดีวะ ผมมาอยู่ไดมอนด์นะครับ แม่ง หยานกูมันกลายเป็นสภาพนี้วะ เดี๋ยว จริงๆ หยานผมอยู่เม็ดเขียวนะครับ โอ้โห มันกลายเป็นสภาพนี้วะ โอ้ มา มากดเลย กดเลย อีหมามันเห่าได้ไอ้สัตว์ โอ้ มึงรีบกดดิสัตว์ ทีมตรงข้ามทีมเราอะ มันกดช้ายังวะไอ้เหี้ย รีบกด รีบกด เฮ้ย รีบกด โอ้ มันกดช้าวะคน คนดูดิ โห มันกดช้าจัด โอ้โห ไอ้เหี้ย เนาะ สวย กูได้เล่นป่าเหี้ย แบนฟีนิกซ์ไป ไม่ต้องแบนนะ เราเล่นหยาน ไม่ต้องไปกลัวฟีนิกซ์ครับ ฟีนิกซ์มันกาก เออ แบนมูราดดีกว่า มูราดเก่งกว่านะครับ โอ้โห โคตรโหด
ทีมของคุณเป็นฝ่ายเลือก ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
โอเค เมื่อไหร่กูได้เลือกหยานวะ พิมพ์มันกดเร็วช้าชิบหายเลย โอ้โห แม่งฝั่งเขาเอายูเอมากูแพ้เนี่ยเหี้ย
ทีมของคุณ
ชิบหายเลยสัตว์ แม่งเออ เฮ้ย กดเร็วๆ ดิ โอ้โห กดช้าชิบหาย คนดูดิ โอ้โห แย่แย่แย่เหี้ย กดเร็วๆ
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
โอ้ ฝั่งเขามาเอาอะไรวะ โอ้ ฝั่งเขาเอาอาเรนมา โอ้ยเหี้ย ชิบหายแล้ว โอ้ แม่งเอ้ย ฝั่งเขาไม่เอาอาเรนมาทุกคน ชิบหายแล้วสัตว์ ทำไงดีวะ
ตามคุณเลือกแล้ว
มา มา หยาน หยาน หยานนะ สวยหยาน มาแล้วเจ้าหยาน ไอ้เหี้ย โอ้โห โคตรตึงนะหยานผม ผมบอก ไม่มีใครสู้ผมได้บนโลกเนี้ย ผมเก่งสุดแล้วนะครับ โอ้โห โคตรโหด โอ้ สกินหยานนี่ผมก็ไม่อยากจะโม้นะครับ ผมเติมไปประมาณ 50 ล้านนะครับ สกินนี้ครับ ผมบอกแค่นั้นแหละ เติมไปประมาณ 50 ล้านนะครับ ไอ้พวกนี้มันขี้ตีนกากนะครับผมบอกกันนั่นแหละ เออ เดี๋ยวออกของตามเขาก่อน กูก๊อปแม่งเลย โอ้โห หยานนี่ เอาป่าดิวะ เออ นี่วะเฮีย ไม่ใช่ skin skin เฮียแล้ววะ โอ้โหเล่นกากไม่มี skin ครับ ฝั่งเอ้ย ฝั่งเรากากใช่ไหม สู้ skin กูไม่ได้เฮีย skin กูเติมไป50 ล้านไอ้สัตว์ เออ โอ้โห ดูนี้แบบเราก็ชนะแล้วครับ เราตึงเกินนะ โอ้โหโคตรโหด ใช้ skin สองให้เป็นประโยชน์ มันเอาจริงครับไม่อยู่ที่ skin หรอกครับ มันอยู่ที่ฝีมือนะครับ ผมโชว์ฝีมือให้คนดูว่าฝีมือกูเก่งขนาดไหน เออ ครับเริ่มครับ เริ่มก็ต้องไปฟาร์มครับ
กลับไปกันบ้านก่อน
ไม่ฟาร์มจะสู้อะไรได้ กูออกป่า เชี่ยครับออกขวานครับราคา500ครับ
กลับไปกันบ้านก่อน
ขวานนะครับเออขวานแรกก่อนนะ
Uncultured brutes, all of them.
ขวานไปก่อนนะครับ
They know of an artist's struggle.
โอเคแล้วก็ทำการฟาร์มมันนะ โอ้โหแม่งแหวกหยานแม่งตีช้าจังวะโอ้ GM แม่ง nerf แน่เลยอ่ะโอ้ไอสัตว์เอ้ย
Like a
ตีช้าชิบหาย
into the painter's mind.
เออนี่วะไหวแล้วเริ่มไหวแล้วเริ่มไหวแล้ว ตีช้าชิบหายไอ้สัตว์ อุ้ยแม่ง ผมก็มาแบบโชว์ลำหยานทุกคนนะว่าหยานผมเก่งขนาดไหนเออ มันเกมนี่ยังไม่ต้องว่ากันนะ late game ไม่ค่อยว่ากัน บอกเลย late game มึงเก่งแน่สัตว์ late game กูเนี่ย late game กูแม่งโหโคตรโหด มึงเจอกู late game นะโอ้โหโอ้โหดูหยานดูหยาน skin นี้50 ล้านครับผมเติมมา50 ล้านครับ skin นี้ โอ้โห ผมก็ไม่มีอะไรมากหรอกครับผมไม่ได้ขี้โม้ครับ50 ล้านมันเหลือครับ skin นี้ผมเติมจริงใช้คูปองว่า4,000ครับ50 ล้านนี่ผมแบบโอ้โหที่เหลือผมเอาไปบริจาคทำบุญให้วัดหมดอะ ผมคนดีครับผมใจบุญพอเออ โอ้โหล่าสุดนี้แบบ มีพวก SF แม่ง มาดักกระทืบผมนะคือแม่งเอาผมไม่ลงนะครับ ผมเก่งเกินนะ ดูนะ ดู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  มาดิมาดิมาดิโอ้โหแม่งกากโอ้โหแม่งหนีโอ้โห กูเลยไม่อยากแจกกูเลยแม่งกาก ครับพอฟ้าครับเราก็ต้องมาเอา dark ครับ เพื่อให้พีมไม่ได้ต่อไม่ใช่ dark วะมังกรเออนั่นแหละ กูเลือกว่ามังกรแล้วกัน ต้องมาเสือกแบบกูได้ เว้ย เอากูเปล่า อย่าห้าว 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 เออ ใจเย็นครับพี่
An ally has been
เอาดิ เปิดได้นะ เอาดิ เปิดได้นะ เปิดได้นะ ตายเรียบร้อย เป็นไง
Defeated an enemy.
โคตรโหดครับ เป็นไง โหดจัดนะครับ โหดจัดนะครับ ครับ อย่านะ เอ้ย ยูเอะ กูแค้นมาหลายรอบแล้วสัตว์ มึงฆ่ากูใช่ไหม มึงตายแน่มึง
Now, the others must be
เฮ้ย มึงรู้ตัว
art on Dream Mountain.
ดู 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 ดูแอร์ดอ ดูแอร์ดอ ตายเป็นไง ผมโหดเกินอ่ะ ผมไม่อยากจะโม้นะครับ เป็นไง ผมไปแข่ง RoV ผมได้ถ้วยประมาณ 50 ถ้วยนะ เออ เงินประมาณ 1,000 ล้านครับ โคตรโหด โอ้ ฟาร์มไปนะครับ เดี๋ยวผมเล่นแบบไม่ตายสักรอบไปดูตาเนี้ย ครับ ออกควายแรกแล้วก็ออกอันที่สองครับ
ถูกโจมตี
ขอฟาร์มก่อน โห แม่ง สกิลมันแดกไม่ไกลเหมือนเมื่อก่อนวะฮะ ปกติสกิลแม่งแดกไกลกว่านี้ครับ อย่านะครับ โห แม่งเอ้ย สัตว์
No. No. This is not what I want.
ครับ ต้องมาสนใจกูเหี้ย
ศัตรูเวทป่า
เมื่อกี้ผมหนีไม่ใช่นะครับ ผมหนีไม่ตั้งหลักเฉยครับ เลือดเรามีน้อยครับ เราไปสู้ไม่ได้นะครับ เลือดเรามีน้อยครับ เราเลยสู้ไม่ได้ครับ เพราะว่าอาเรนได้เปรียบเรานะครับ ต้นเกมนะ ติดเกมเจอกัน
Is to see more.
เฮ้ย จะลอยป้อมกู ไม่ต้องมาลอยป้อมกูเหี้ย แหม เอากูไม่ลงหรอก ไอ้เหี้ย
Impasto!
แม่งโหดเกินนะไอ้สัส
Now, the others must be creating art on Dream Mountain.
เอาวะ เอาวะ ดู ดู บอกเลยครับผม เอาจริงนี่ป้อมไม่เหลือครับ ดู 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 มึงออกมาดิวะ มึงออกมาวะสัตว์ ออกมา มึงออกมา
ถูกโจมตี
โอ้โห ไม่กล้า โอ้โห เขาเรียกว่าคนใจไม่แน่พอครับ โอ้โห แม่งรอบกัดว่ะ ที่เผลอ โอ้โห เฮ้ยเอ้ย โอ้แม่ง นี่ อันนี้เขาเรียกว่าแบบคนแบบใจไม่แน่พอนะครับ สู้ไม่ได้ เออ เล่นนี่ เจอมาหลายรอบ เวลาผมไปหนึ่งหนึ่งกับใครนี่ผมแบบ เจอมาหลายรอบครับ โอ้โห
Uncultured brutes, all of them. What did they know of an artist's struggle?
ผมไม่ได้โม้ครับ ผมแบบแชมป์โลกแบบอดีตนะ ผมบอกเลยผมนักตัวแข่งครับ แข่งระดับโลกครับ ผมบอกแค่นั้นแหละ เออ ระดับโลกโคตรโหด โคตรเทพ
To paint more is to
เอ้ย โอ้โห ดู เลนกลางเอ้ย เดี๋ยวคนดู ดูแวนนะ แวนมันตายน้ำมือผม ดู ดู โอ้โห สกิลมึงแดกไม่ไก่เหรอวะ ดู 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 ดูกลางครับ ดูกลาง
Your tower has been destroyed.
เอาดิ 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 โอ้โห โอ้โห รุม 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 โอ้ เอาดิ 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 โอ้โห รุมว่ะ โอ้โห ไม่แน่จริงไอ้สัตว์ ไม่แน่จริง เหี้ย เอาดิ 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 โอ้โห อันนี้เขาเรียกว่าแบบคนแน่จริงครับ คนป๊อตครับ คนจริงเขาต้องบวกครับ ผมบอกแค่นั้น เขาไม่หนีครับ โอ้โห โคตรโหด
ป้อมเลนดาร์กของเรา
มาดิ มาดิ ไอ้ดอมมึงห้าวเหรอไอ้สัตว์ เจอกูเปล่า เฮ้ย ผมไม่กล้าครับ เอดอมไม่กล้ากับผม มาดิ เอดอ โอ้ สองตัวมึงคิดว่ามึงจะอยู่รอดเหรอ สองตัวมึงคิดว่ามึงจะอยู่รอดเหรอ มาดิ มาดิ อย่าหัก นี่ อย่าหัก อย่าหักพี่ไอ้น้อง พี่มันเก่ง
Defeated an enemy.
เดี๋ยว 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 ไอ้เหี้ย เคลียร์ครีปก่อน ครีปก่อน เอ้ย เฮ้ย อย่าเรื้อน อย่าเรื้อน คุณอย่าเรื้อนครับ มันเรื้อนจัด โอ้โห อะไรวะ เรื้อนชิบหายเลย โอ้โห เนี่ย คนจริงเขาต้องฟาร์มนะ เดี๋ยว ยูเอนี่แม่งกวนส้นตีน แม่งงูคอนตีนนะสัตว์ มึงเจอกูยูเอ ไอ้เหี้ย เอาเลนนี่มึงอีกตัวนะสัตว์ กวนส้นตีน มึงมาลับๆ ล่อๆ อะไรตรงกู มึงเจอกู มาดิ โอ้ย ผมตีครีปดาเมจ 50,000 นะครับ ผมบอกแค่นั้นแหละ เออ รอบเดียวจอดนะครับ บางจุงบางจุงเบื้อง บัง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  โอ้โห ไม่แน่จริงครับ เมื่อกี้ผมโดนรุมนะครับ ผมเลยตายนะครับ โอ้โห อะไรวะ ถ้ามึงมาตัวเดียวมึงตายไปแล้ว โอ้โห ไม่แน่จริง คนแบบนี้ เล่นกากเกินครับ โอ้โห ดู ดู โอ้โห เล่นแต่ป้อมนะครับ โอ้โห โอ้ 1-1 เปล่าสัตว์ กูอะไม่เคยแพ้ใครไอ้สัตว์
ฝากดูแลป้อมด้วย ป้อมเลนมังกรของเรา
อุ้ย แม่งเอ้ย สวยคิกซี่ ไอ้สัตว์ มึงเอาระเบิดยัดปากมันเลยคิกซี่ ไอ้เหี้ย คิกซี่ออกส้นตีนนะ ออกวิ่งไว โอ้โห สภาพ ไอ้เหี้ย
ป้อมเลนดาร์ค
ดูนะ เดี๋ยวเอดอร์มันจะตายครับ
Your tower has been
เอราดอร์ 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 มึงไปไหน เอราดอร์ ไปไหน ไปไหน เอราดอร์ไปไหน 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 เอราดอร์ เอราดอร์ไปไหน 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 เอราดอร์ไป ฮะ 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 มึงไปไหนเนี่ยไอ้เหี้ย โอ้โห แผน แผน รอดแล้วมึง มึงตายแน่ไอ้สัตว์ ข้อหาหลอกล่อ เออ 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 เฮ้ย เกือบตายแล้วกูไอ้เหี้ย โอ้ จ็อกเกอร์มันเขาไม่ดีครับ เขาไม่แย่งผมฟาร์มจ็อกเกอร์ เออ เป็นคนยังไงวะ ดูครับ ดูแวนครับ มันตายนะ ผมบอกแล้ว รอสกิลก่อน บังบึงจังบึงบัง ดิงบังซึงบัง บึงบัง ซึงบัง บัง ซึงบัง ซึงบัง อู หนี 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 อู ลูกบอสอะ อู หนีเกิน บังซึงบัง ซึงบัง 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 บัง บัง ซึงบัง บัง อู หนี หนี โอ้ หนี อู บอส ไอ้เหี้ย ไม่กล้าสู้กูนะครับ โอ้โห แม่งเอ้ย คนแบบนี้เหรอวะแวน โอ้ แวนได้เก่งแค่ 1-1 ว่าหมด 1-1 ฮ่าฮ่า สู้กูไม่ได้หรอกแวน บัง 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 โอ้โห เหี้ยอะไร อะไรวะ แม่งเอ้ย สกิลแดชแม่ง โอ้โห สั้นนิดเดียว อย่าห้าวกับพี่ไอ้น้อง อย่าห้าวกับพี่ไอ้น้อง เป็นไง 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 เดี๋ยวแวนมึงเจอกูสัตว์ แวนอะไอ้เหี้ย เฮ้ย เรื้อน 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 เอดอฟมึงเรื้อนเหรอ เอาหน่อยดิ หลายรอบมึงไอ้ยูเอะ อีกระเทยตุ๊ดซี่แตนแตนเหี้ย มึงเจอกูสัตว์ ก่อน เราต้องฟาร์มก่อนนะครับ เฮ้ย กูแค้น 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 โอ้โห ไม่ออกมา ไม่กล้า ว้า มาละ มาละ มึงเจอกูลำหยานแน่สัตว์ บังบังซุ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 งบังซิงบัง บุงบังซุงบังบุงบังดึง โอ้ย เอ้ย กูไปแล้วไอ้สัตว์ ไม่อยู่แล้วเหี้ย กูโคตรแรงเมื่อกี้ โอ้ย สัตว์แรงจังวะ กลับบ้าน กลับบ้านดีสัตว์ จะกลับบ้านดีเหี้ย จะรออะไร ไม่ต้องมาสนใจกูเหี้ย กลับบ้านดีสัตว์ จะรออะไร เดี๋ยว โอ้ย เติมเลือดก่อน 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 เออ
Now,
มึงอีกตัว ยูเอะ
others must be creating art on Dream Mountain.
มึงเจอกู สกิลมึงแรงจังนะเหี้ย
ถูกโจมตี
สกิลมึงแรงจังนะสัตว์ ยูเอะ โอ้โห แม่งแหลกจังวะ โอ้โห เฟรมเรทแม่งตก โอ้โห เฮ้ย ตกเหลือ 49 แม่ง
Uncultured brutes, all of them. What do they know of an artist?
บวกกับอาเรน บังซุงบัง บังบังซุงบังซุง กูอาเรนไม่กล้า โอ้ย มันกล้าสู้กูหรือว่าอาเรน อาเรนสักเปล่าเหี้ย ตัวแอคเหมือนกันอะ โอ้โห ไม่กล้าสู้ เอาดิ เอาดิ อยากน้องกับพี่น้อง โอ้โห ไม่โดน ลัดคิวกูสัตว์ ลัดคิวกูไอ้เหี้ย แม่งเอ้ย กูสี่ตัว เดี๋ยวนะ ผมจะโชว์เทคนิคการรำหยานให้ทุกคนดูครับว่าของจริงเขารำกันยังไง เออ เอา จะได้ดาบแดงเหี้ย โอ้ย บุงบังชิงบง บุงบัง ซึงบัง ซึงบัง ซิงบัง ซึงบัง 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 เป็นไง กูเก่งเกินอะ โอ้ยเหี้ย โอ้โห แม่งป๊อด แม่งป๊อด เอาดิ จัดการดิเพื่อน จัดการดิสัตว์ โอ้โห มึงสู้ไม่ได้เหรอวะ พาราเซตามอลไอ้เหี้ย เอาดิ เออ ฆ่ามัน เออ นั่นแหละไอ้สัตว์ เฮ้ย แม่ง เย้ย มึงต้องฆ่ามันเข้าใจไหมไอ้สัตว์ ไอ้ตุ๊ดซี่แตนแตนไอ้เหี้ย เฮ้ย แม่ง แม่ง กูแค้น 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 มึงเจอกู มึงรอดาบแดงกูก่อนนะ กูรำทีพวกมึงหายหมดอะ กูตีที 1 ล้านดาเมจ เหี้ย บอกแค่นั้นแหละ สัตว์ ดีแม่งเอ้ย
Entirely new vision.
โอ้โห มึงเวล 14 ได้ไงวะ มันโปรไว้ว่ะวะเหี้ย มันแฮกแมปไอ้สัตว์ ไอ้ผมเห็นเวล 13 นะ เออ มึงเวล 14 เฉย โอ้โห โปรไอ้เหี้ย แวนมาสัตว์แวน
An enemy has been defeated. Uncultured brutes, all of them.
แวนมึงห้าวกับกูอะสัตว์ แวนห้าวกูอะ แวนห้าวกู วางมือที่ อย่าห้าวกับพี่เนาะ โอ้โห ลัดคิวกู แม่งเอ้ย
ดีมาก
กันบ้านก่อนนะควาย เออ กันบ้าน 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 เออ กันบ้าน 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 กันบ้าน
กลับไปกันบ้านก่อน
สัตว์มาไอ้เหี้ย เออ สัตว์ มาทันอยู่ กูได้ดาบแดงแล้ว เอดอร์ ห้าวเอดอร์ ตายมึง บอกแล้วอย่ามาห้าวกับผม กูเก็บหมดอะ
ระวัง Dark Slayer ให้ที
เฮ้ย มันจะไปเอาดาร์กเฮ้ย รีบไปครับ จะรออะไร
รวมตัว
เฮ้ย อะไรนะละ
Now, the others must be creating art on
อาเลนไม่เข้าแล้วว่ะ เอาดิ บุงบังซิงบัง บุงบัง บุงบังซิงบัง ซิงบัง บุงบังซิงบัง ซิงบัง บุงบังซิงบัง โอ้โห แม่งแรงจังวะ โอ้ย เย้ เย้สัตว์ กูว่าไม่ใช่ละ
ถอย
มันโปรไอ้เหี้ย โคตรแรงเลย เดี๋ยวก่อน เออ รองเท้าไม่ต้องใส่ครับ รองเท้าเอาออกครับ ไม่ต้องใส่ อื่นครับ อึดนักใช่ไหมพวกตีน เฮ้ย ผมออกเจาะเกราะนะ ผมบอกเลย ทีเดียวมึงหายแน่สัตว์ เจาะเกราะไอ้เหี้ย ไม่เอาว่ะ เฮ้ย เฮ้ย เกราะไฟ เกราะไฟ เออ กูบอกเลย กูอึดแน่ไอ้เหี้ย สู้กูไม่ได้หรอก รองเท้ามึงต้องออก รองเท้ากากครับ ผมเปลี่ยน ตอนนี้ผมเปลี่ยนปลอกเกราะไฟนะ เกราะไฟอะ เออ อึดแน่ มึงเจอกูลำ
Shut down. No one. This is not what I want.
โอ้ กูยังไม่ได้ทำอะไรเลยอ่ะ โอ้ แม่งโปร เหี้ย แม่งโปร ไม่ใช่แล้ว กดยอมแพ้ กดยอมแพ้ กดยอมแพ้ครับ กดยอมแพ้ กดยอมแพ้ดิควาย กดยอมแพ้ดิไอ้เหี้ย มันแพ้อยู่แล้ว โอ้โห ทีมอะไรแบบนี้วะ เฮ้ย แม่งเล่นโคตรกาก อุ้ย แม่งเอ้ย มันกากเกินทีม โอ้โห แม่งอะไรวะ ที่ฝึกไว้มันไม่ใช่อย่างที่คิดไอ้เหี้ย แพ้ตามที่กูแพ้วะ ทีมมันกากนะ เออ แต่คนทีมมันกากนะ ผมขอจบคลิปเพียงนี้ก่อน ก็อย่าลืมกดติดตามกูด้วยนะครับ มึงไปได้สัตว์ โอ้ หยาน MVP ไอ้เหี้ย มัน MVP ได้ไงวะ ไอ้ตุ๊ดซี่แหลนแตนไอ้เหี้ย อุ้ย เฮ้ย กูแค้น เออ กูจบไปแล้วไอ้เหี้ย ไปแล้วสัตว์